สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักนะครับเมื่อนี้ ช่องหนุ่มนานนท์พาเลาะนะครับก็ได้เลาะมาทาง ที่ละป่าหมากกะทันนะครับป่าพุทรา หรือว่าป่าหมากกะทันนะครับ ซึ่งเป็นหมากกะทันเพิ่น ปลูกไว้นะครับสวยงาม นะครับตอนนี้ สิได้มาหาเจ้าของสวนก่อนนะครับตอนนี้จ้าเพื่อนไปอยู่ใส กำลังติดดอกนะครับติดดอก โอ้ยคัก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  นะครับหนุ่มนานนท์ก็ได้เสาะแสวงหานะครับผ้าเลาะนะครับมาเลาะ เบิ่งสวนแต่ละสวนนะครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเลาะ ทั้งปลา บักกะทัน นี่ หมู่บ้านปลาเข่า <laughs> สุดครับโอ้สุดยอดเลยนะครับบักกะทันเพิ่นสวยงามเลยนะครับ เจ้าของสวนเพิ่นอยู่ไสเนาะบ้านนี้เนาะถาม ตามหาเจ้าของสวนก่อน โอ้คุณน่ะเห็นหลังไวๆอยู่บ้านนี้ เอา เดี๋ยวจะพา ไปสัมภาษณ์นะครับ ในการ ใส่ปุ๋ยใส่หยังครับเพิ่นใส่ปุ๋ยหยังแน่นะครับ สถานที่ตั้งเพิ่นอยู่หม่องใด เดี๋ยวสิให้เพิ่นรายงานตัวนะครับมื้อนี้ มาป่าครับเข้าป่า บักกะทันเข้าป่าพุทรา นะครับถือว่าเป็น สิ่งหนึ่งนะครับทางอำเภอบ้านม่วงเฮานะครับจังหวัดสกลนคร ที่ เป็นที่ เชิดหน้าชูตานะครับในการ ผลิตเกี่ยวกับการเกษตร เอาเห็นแล้วบ้านนี้ ที่เพิ่นกำลังแต่งกิ่งอยู่นี่ เอาสวัสดีครับ
โอ้หวัดดีหวัดดีครับ
โอ้คักเนาะสวน นี่อยู่ไสครับนี่ ที่ตั้ง
อยู่อำเภอบ้านม่วงพี่แหล้ว
อำเภอบ้านม่วงเนาะ
เออ
เอาซื้อจังไดเนาะครับเจ้าของสวน
โอ้ยสวนก็สวนลุงพลดอกแม่นนั่นลุงพลมากกอกเด้อ อันนี้ลุงพลอำเภอบ้านม่วง
<laughs> ลุงพลอำเภอบ้านม่วงเนาะ
เออ
สวนนี่จักไรครับทั้งเบิด ปลูก
ผู้มาท่านผู้บ่ร้ายบางร้อยต้นนี่แหละ
วางร้อยต้นเนาะ ได้สองงานได้บ่
คือสิได้สองงาน
ประมาณสองงานเนาะ มะกะทันจักปีแล้วครับมะกะทัน
กระท่านมันก็ เดี๋ยวมัน รู้สึกว่าเขาก็ได้ 15 เดือน
ได้15 เดือนเบ้ย
ทันได้
ปีกว่าๆเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นี่ การแต่งกิ่งแต่งหยังเฮาแต่งกิ่งเพื่อให้มันเป็นอย่างไรครับนี่
มันหนาโพด
มันหนาโพดเนาะ
มันหนาโพด หมากมันสิบ่สมบูรณ์ให้แดดส่อง
ครับ
ยังเป็นเชื้อรา
เป็นเชื้อรา
หนาหลาย
ครับ ไปพาย่างส้มนะครับพาย่างส้ม
มาพี่ มาพี่ คุณน่ะ
นะครับ เพิ่นกับพาย่างส้ม สำหรับทางเจ้าของสวนครับสวนลุงพลครับสวนลุงพล อยู่ทางบ้านบ่อแก้วนะครับ
บ่แก้วหมู่หนึ่ง
บ่อแก้วหมู่ที่1ตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร
เอาชมมึงดูคือบ่
ลุงนิพนธ์บุตรละคร โอ้ยสวนเพิ่นครับติด ทุกยอดทุกตาครับกำลัง ออกดอก สุดยอดเลยนะครับ มีเทคนิคการปลูกอย่างไรบ้างครับลุงพล
มันก็บ่ได้ใช้เทคนิคหลายอย่างได้
เว้าสู่เพิ่นฟังแน่
เพียงแต่เฮาก็ขุดหลุมก็ปลูกแล้วก็ รดน้ำรดในให้มัน
วิธีการใส่น้ำครับใช้ระบบน้ำหยดเนาะ
ใช้ระบบน้ำหยด
นะครับเดี๋ยวผมพาเบิ่ง
โดยน้ำหยดน้ำไอ้สปริงมินิสปริงเกอร์
มินิสปริงเกอร์นะครับเพิ่นใส่มินิสปริงเกอร์นะครับนี่ คือท่อ PE นะครับเพิ่นใส่ โดยที่เนื้อที่ประมาณ2 งานเนาะ
ประมาณ2 งาน
100 กว่าต้นนะครับก็ถือว่างามนะครับพิษหูพิษตาอยู่ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน นะครับพายุโนอึลก็ เพิ่งจะสร้างซ่าเมื่อนี้นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายถ้ำมาพบมาพ้อกัน กับลุงพล
เบิ่งดู นี่พายุโนอึลเฮ็ดจนงาหักพุ่นน่ะ
งาลีเลย
งาลีมันใบมันหนาโพดมันดกโพดไอ้มันงามโพดหั่นน่ะ
งามโพดเนาะ
งามโพด
งามหลายนะครับ ผลผลิตปีนี้คาดว่าน่าจะพอใจเนาะ
พอใจอยู่ดอกคือสิได้อยู่ดอกได้ใช้หนี้ ธ.ก.ส.อยู่โอเค
เอาลุงพลใส่ หยังแม่สีดนี่
โอ้เฮ็ดจักน้อยอีหยังวะ เนี่ยก็หิ้วมัดไฟ
อยู่มัดไฟ
อันบักหำแอดเอามาให้สีด
โอ้
มันรอมึงว่าพอมันงามไปได้ว่าซั่น
เบาสักสอนเนาะ ได้ลงมา
เลยมันสิดีอยู่บ่วะ
แนะนำให้ใส่
บ่ไดีเอามาสีดรถ เอามาพ่นรถพิษหูพิษตาขึ้นไปได้เดิน ว่า จะได้เงินอยู่จังซี่ซะดอก
ให้แน่อยู่ตัวนี้เนาะ ดูนะครับ ท่านผู้ชมโอ้สุดยอดอีดีมาก กระทันเล่าคือตอนนี้มันกำลังเป็นดอกครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับว่า มากระทัน มาพุทราของเพิ่นนั่น
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
สิออกลูก สิดก ดังที่ คือดอกจับบ่ครับแต่ว่าตอนนี้นี่ปัดโทโทว่ามันสุดยอดแล้วครับ ไปนะ ดอกครับสังเกตดอก ดอกกับหมากนี่มาพร้อมกันแน่นอนลุงเนาะ
แม่นแม่นแม่นอันพอดอกอันพอติดหมากนี่ก็ดอกนี่ก็สิเบิดบัดมีแต่หมากอ้อยต้อยบัด
นั่น แล้วจังมาเบิ่งอีกเทื่อนึง
เบิ่งแมงไม้แน่พุ่นน่ะฉีดยานี่แมงไม้ยังมาหลายเนี่ยพุ่นน่ะ เห็นบ่แมงไม้
การเกษตรเฮานี่เอา
อืม
ผู้ใดสิเฮ็ดนี่บอกเพิ่นได้ครับ ถ้าอยากจะเฮ็ดอยากจะทำ มีวิธีการจังใดแน่ ถ้าอยากจะทำอีหลี
ทำเหมือนหมากพุทรานี่บ่มีทำอีหยัง
เฮ็ดการเกษตรทุกๆอย่างนะครับปลูกหมากสีดาปลูกหมากหยังก็แล้วแต่
อืม
เอามีการเทคนิคหยังแนะนำเพิ่นบ่
มันก็บ่มีอิหยังหลายแต่คันมันอยู่กับใจมักได้ล่ะของหมู่นี่
ครับ
เออมันอยู่กับใจมัก
อันดับแรกต้องใจมาก่อน
เออถ้าบ่เฮ็ด มันก็บ่ได้
ครับ
ถ้าจมมือซื่อมันก็บ่ได้เฮ็ด
เราต้องลงมือ
มัน ต้องลงมือเฮ็ดหั้นนะ
เราต้องลงมือเฮ็ดมือทำเนาะ
เออต้องลงมือเฮ็ดมันบ่ยากเกษตรหั้น
การเกษตรไม่ยาก
เฮามียาดีมีปุ๋ยดีมีน้ำมีหยังมันก็สำเร็จ
โอ้ปัจจัยหลักคือ
เออ
ใจต้องมาก่อน
ใจต้องมาก่อนเอาใจใส่เจ้าสิใส่หยังต้องเจ้าต้องใส่ใจ
มีน้ำ ครับ
เออ จั่งสิได้อิหยัง
น้ำมีปุ๋ยมีเทคนิคก็คืออยู่กับเจ้าของเอง
อืม
ต้องมีการเอาใจใส่เนาะ
แม่น
สำหรับนิกนินไฟ ให้คะแนนหลายบันไดที่ใส่มา
ตอนนี้ก็ใส่ปีแรกเนาะ
สีจักเทือแล้วครับ
ฉีดหน่อยมัน3เทื่อแล้วบ่
สีสามเทือโอ้
เอาก็เอามาฉีดหั้นนะ
สูตรใดครับ
อัน
ฝาเหลืองหรือฝาเขียว
ฟ้าหยังล่ะ
ฝาเหลือง
ฟ้าเหลืองบ่
จะเป็นฝาเหลืองสูตรที่สอง
เออสูตร2หั่นล่ะ เขาบ่ได้เริ่มสูตรแรกเลยนะ
แคลเซียมแมกนีเซียม โอ
เพิ่งสิรู้จัก
้สุดยอดนะครับ
อืม
นี่คือสวนลุงพลนะครับ สุดยอดสุดยอดอ้าวเมื่อนี้กับนมนาโนนก็ได้อัปเดต สู่พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิงเฮาฟังนะครับมาชม สวนพุทราหรือว่าสวนหมากกระทันนะครับ เอาต้องการอยากจะได้สำหรับทางปุ๋ยน้ำลิกนินไฟ สอบถามรายละเอียดมากับผมได้หนุ่มนาโนน อยู่ใต้ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าจะติดต่อได้ ไปกับทางลุงพลเลยนะครับเจ้าของสวน ลุงนิพนธ์นะครับ เพิ่นตอนนี้เพิ่นยิ้มได้เลยเด้เพิ่นสุดยอด
โอ้ย เคยงามปานนี้จักเทื่อเนาะ
ยิ้ม <laughs>
นี่มานี่มาเบิ่งไอ้ต้น2ปีนี่2ปี
ไปชมกันนะครับไปเบิ่งต้น2 ปีเพิ่น ว่าสวยงามขนาดใด ครับ ให้มาชมมาเลาะนะครับตอนนี้พามาเลาะ โอ้ยน้ำไหลขนาดพี่น้อง หมักพุทราหรือว่าหมักกระทันนี่ครับ น้ำอาจจะไหลนะยังน้อยนะครับ แน่ ต้นนี้แม่นบ่ครับเนี่ย ต้นนี้ ไปยากนิดจักหน่อยเนาะ
มันสูงได้ตอนนี้
นี่คืออายุ2 ปีนะครับ สุดยอด ความสวยงามของบักกะทันอำเภอบ้านม่วง หรือว่าหมักพุทรา
พุทรา 3รส
พุทรา 3รสเปรี้ยวหวาน
มันหยังวะมัน3รสรสหยัง
เปรี้ยวหวานมันเค็มนะถ้ากินจ้ำเกลือ <laughs> สุดยอดนะครับความสวยงาม ของบักกะทัน สวนลุงพลนะครับ เอาจบคลิปนี้ไว้สักก่อนนะครับหนุ่มนาโนนอำลาพาจากกันไปสักก่อน ก็ฝากไว้น้ำแน่นะครับ การทำเกษตรกรไม่ใช่เรื่องยาก จะยึดอาชีพในการปลูก นะครับ คือลุงพลเพิ่นเว้านะครับต้อง เทคนิคก็คือ ใจมาก่อนนะครับ ใจมาก่อนแล้วเฮาก็ลงมือเฮ็ดมือทำได้ นะครับไม่ประสบความสำเร็จ วันนี้ครั้งนี้ แต่ครั้งหน้าอาจจะประสบความสำเร็จ นะครับนี่คือ ปัจจัยหลักของเกษตรกร นะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องอำลาพระจากกันไปสักกัน พบพ้อกันใหม่กับคลิปหน้านะครับว่าหนุ่มนาโนน จะพาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปเลาะหม่องใด สำหรับมื้อนี้ไปสักก่อนสวัสดีครับ